Oh, oh, oh. Let them know.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ ปลูกเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดกันแล้วนะครับ ช่วงเวลาที่เรา จะเพาะเมล็ดได้ดีที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงเวลาตอนเย็นๆนะครับ ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงประมาณ เวลาสักประมาณก่อนสามทุ่มนะครับสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มนะจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเพาะเมล็ดนะครับ เดี๋ยวจะจะเริ่มจากการนวดฟองน้ำนะครับ เอาน้ำใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับพอเราใส่น้ำเข้าไปนะเริ่มนวดฟองน้ำจะเห็นได้นะครับว่าสีนะครับตรงนี้นะครับฟองอากาศเริ่มไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะนวดให้มันเป็นสีอย่างนี้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะครับเห็นขาวๆอย่างนี้คือมีฟองอากาศอยู่นะครับ นวดนะครับเอามือกดลงไปเลยนะครับเอามือกดลงไปกดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับสังเกตนะครับว่าตอนนี้นะครับเริ่มจะใสหมดแล้วนะครับ ตรงที่สีขาวๆตรงที่มีอากาศเนี่ยเริ่มหายไปหมดแล้วนะครับ วิธีที่ทำให้มันไล่ฟองอากาศได้ไวที่สุดก็คือเนี่ยครับกดกดแล้วตบตบอย่างนี้นะครับ ตบไปเลยนะครับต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 บอย่างนี้นะครับ เนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาเมล็ดใส่ไปเลยนะครับ สังเกตดูนะครับว่า อ่า นะครับ เราใส่ยังไงนะครับ มันจะมีรอยบากอยู่นะครับ ในโฟมเนี่ยมันจะมีรอยบากอยู่อย่างนี้นะครับ เราจะเอาใส่ลงไปในตรงนี้นะครับ เนี่ยครับตรงกลางรอยบากอย่างนี้นะครับ อ๋อแล้วก็นะครับ ระดับน้ำนะครับ ดูระดับน้ำนะครับ ให้มันได้ประมาณครึ่งฟองน้ำก็พอนะครับครึ่งฟองน้ำไม่ต้องให้มันปริ่มจนเกินไปนะครับ เพื่อที่เวลา <coughs> เราใส่เมล็ดเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะทำการแทงรากแล้วรากเนี่ยมันจะงอกลงไปหาน้ำเองนะครับ เราจะกระตุ้นให้รากมันงอกลงไปหาน้ำนะครับ ให้มันแทงลงไปนะครับ เพื่อให้เพื่อให้รากเนี่ยมันหยั่งลงไปข้างล่างนะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องใส่น้ำเยอะจนเกินไปนะครับ เทออกนะครับ พอน้ำมันชุ่มแล้วให้เทออกเหลือสักครึ่งนึงนะครับ ครึ่งนึงของโฟมก็พอนะครับ โอเคครับ อ่าครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับ ผมจะปลูก เมล็ดผักสี่ สี่สายพันธุ์แล้วกันนะครับ รอบนี้ผมจะปลูกตัวนี้นะครับ ผัก Green Coral นะครับ แล้วก็ ผักตัวนี้นะครับ Butterhead นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ยอดนิยมนะครับ Green Oak นะครับ แล้วก็ เป็นตัว Mini Cos นะครับ เราจะปลูกอยู่สี่อย่างด้วยกันนะครับ เดี๋ยวถ้าฟองน้ำเหลือนะครับ ถ้าฟองน้ำยังเหลือแล้วเมล็ดเราหมดก่อนเนี่ย เราจะใช้เมล็ดเปลือยใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นตัว Green Oak ใบใหญ่กับเนี่ย Mini Cos นะครับ ที่เป็นเมล็ดเปลือยที่เราเหลือจากการปลูกครั้งก่อนนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวมาเราเริ่มกันเลยนะครับ นะครับ เริ่มจาก Green Coral ก่อนเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมสั่งมา ยี่สิบ เมล็ดนะครับ ตัวนี้ต้นทุนเนี่ยจะแพงกว่าเมล็ดเปลือยนะ จะตกประมาณเม็ดละน่าจะเม็ดละบาทประมาณนี้นะครับ เราจะใส่เข้าไปเลยนะครับ วิธีใส่ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไปในรอยแยกนะครับ กดลงไปประมาณครึ่งเดียวนะครับ ประมาณครึ่งเดียวไม่ต้องจมนะครับ ไม่ต้องจมนะครับ ใส่ให้มันโผล่ขึ้นมานะครับ ให้มันโผล่ขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ จมลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันจะใส่ง่ายนะครับ ตัวนี้มันใส่ง่ายนะครับ สะดวกกว่าเมล็ดเปลือยนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วต้องระวังในการใส่นะครับ ถ้ามันจมลงไปหมดมันก็จะเน่านะครับ เน่าตายนะครับ แต่ถ้ามันลอยไปเดี๋ยวมันก็รากมันก็ไม่ รากมันก็จะไม่งอกนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นเมล็ดเปลือยเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ง่ายทีเดียวเลยนะครับ มันหยิบง่ายนะ ไม่ต้องใช้ครีมคีบด้วยนะครับ นี่ แหกเข้าไปนะครับ มือแหกเข้าไปแล้วก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ การเพาะเมล็ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราจะเอาเมล็ดพวกนี้ ไปไว้ในที่ที่มีความชื้นนะครับ เอาไปไว้ในห้องมืดนะครับ หรือถ้ามันไม่มืดพอเราก็จะใช้ ถุงพลาสติกสีดำคลุมไว้นะครับ ให้มันมืดนะครับ แล้วก็สำหรับผมนะครับ จะเอาไปไว้ในห้องน้ำนะ เพราะมันมีความชื้นสูงนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต้องคอยสังเกตนะครับ ถ้ามันเริ่มแตกใบนะครับ มันจะเป็นตุ่มๆนะครับ แทงขึ้นมาจากไอ้พวกเมล็ดพวกนี้นะครับ มันจะเป็นตุ่มๆเล็กๆนะครับ เราก็สามารถเริ่มเอาออกแดดได้แล้วนะครับนะ ถ้าเอาไปไว้ในห้องมืดนานๆเนี่ย ผักมันจะยืดนะครับ ยืดเป็นถั่วงอกเลย นั่นคือ ไปต่อไม่ได้นะครับ ผักมันยืดมันเสียนะครับ มันเสียมันไม่สามารถเอาไปปลูกเป็นผักสลัดได้นะครับ ผมเคยพลาดครั้งแล้วนะครับ เอาไปไว้ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ผักยืดเป็นถั่วงอกเลยนะครับ ต้องทิ้งหมดเลยนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาฟอกกี้ฉีดนะครับ เพิ่มความชื้นนะครับ ปัจจัยสำคัญของมันก็คือความชื้นนะครับ ความชื้น นะครับ ถ้ามีความชื้นพอมันก็โตไวนะครับ ฟอกกี้ฉีดฉีดฉีดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ เดี๋ยวผมก็จะ ย้ายไปไว้ในห้องน้ำพร้อมกับคลุมถุงดำนะครับ ให้มันมืดนะครับ แล้วก็มีความชื้นที่เพียงพอนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเพาะเมล็ดใน step แรกนะครับ เดี๋ยวอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ รอบนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อครับ